พี่ๆ คนไหนอายุ 40 บวก ห้ามพลาดที่จะบำรุง 7 วิตามินและสารอาหารที่จะช่วยให้เราห่างไกลจากวัยทองในอนาคตนี้นะคะ 1. Antioxidant เช่น วิตามิน A C E สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แอสตาแซนทิน สารกลุ่มไลโคพีน แคโรทีน โคเอนไซม์ Q10 ที่จะช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดอุดตันในหัวใจและสมอง ลดการสร้างสารเบต้าอะไมลอยด์ที่เป็นต้นเหตุของโรคความจำเสื่อม ลดการทำลายคอลลาเจนที่ผิวหนัง เสริมภูมิต้านทาน และลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง 2. คอลลาเจน เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ร่างกายสามารถผลิตได้เอง อยู่ในกระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ผิวหนัง เล็บ และผม เมื่อเราอายุ 40 ปีขึ้นไป การสร้างคอลลาเจนก็จะค่อยๆ ลดลงประมาณ 1% ต่อปี โดยที่อัตราการสลายก็ยังเท่าเดิม ผิวก็เลยเริ่มแห้งกร้าน แล้วก็เกิดริ้วรอยชัดเจนขึ้น 3. วิตามิน B รวม เมื่อเราอายุมากขึ้น การดูดซึมวิตามิน B จะลดลง ซึ่งจะบำรุงสมองและเซลล์ประสาท ช่วยลดความเครียด และบรรเทาอาการอารมณ์แปรปรวนจากภาวะวัยทองด้วยค่ะ 4. โปรไบโอติก จุลินทรีย์ชนิดดี และพรีไบโอติก อาหารของโปรไบโอติก ซึ่งพรีไบโอติกก็จะพบในอาหารประเภทกะหล่ำปลี กล้วย อะโวคาโด กระเทียม ส่วนโปรไบโอติกที่เรารู้กันก็คือจะอยู่ในโยเกิร์ต ผักดอง ประโยชน์เขาก็เยอะมากนะคะ ช่วยบรรเทาอาการระบบทางเดินอาหาร และลดอาการลำไส้แปรปรวน ท้องผูก ช่วยดูแลสุขภาพช่องปาก และกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สมดุล และก็ช่วยสร้างสมดุลจุดซ่อนเร้น ซึ่งวัยนี้จะเริ่มมีการตกขาวบ่อยด้วยค่ะ 5. เซซามีน สารสกัดจากงาดำ ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ทำให้เลือดนำออกซิเจนและอาหารไปเลี้ยงที่สมองได้ดีขึ้น ในงามีวิตามิน E สูง ส่วนเซซามินเขาจะช่วยส่งเสริมให้วิตามิน E ทำงานได้มากขึ้นและนานขึ้น กระตุ้นการสังเคราะห์สารโดปามีนในสมอง และช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ประสาท 6. ไอโซฟลาโวน เมื่อทานเข้าสู่ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นไฟโตเอสโตรเจน ที่มีรูปร่างคล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกาย ก็เลยช่วยลดอาการวัยทองต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้อนวูบวาบ หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน แสบร้อนจุดซ่อนเร้น นอนไม่หลับ หรือว่ามีผิวที่แห้งเหี่ยวย่น และงานวิจัยล่าสุดพบว่าสามารถช่วยลดภาวะกระดูกพรุนได้ด้วยค่ะ โดยไอโซฟลาโวนก็จะพบได้ในพืชตระกูลถั่ว เช่นถั่วเหลือง เต้าหู้ เป็นต้นค่ะ 7. แคลเซียม เมื่ออายุ 40 ปีขึ้นไป กระดูกจะบางลง 1-3% ทุกปี ร่างกายเราไม่สามารถจะผลิตแคลเซียมขึ้นมาได้เอง ก็เลยต้องรับจากสารอาหารเพื่อให้แคลเซียมเพียงพอ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะดึงแคลเซียมจากกระดูกไปใช้ ก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกพรุนหรือกระดูกบางได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ 7 วิตามินและสารอาหารที่ออยบอกไป ใครที่ทานตัวไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ